สองตัวเนาะ
ครับผมตัวละสามหมื่นพันครับ
โอ้ย ตัวละสามหมื่นหนึ่งพัน
ครับผมตัวนี้พร้อมผสม
โบดจัดจัด อ่ะพี่น้องผู้ใดมองหาสายโบดได้พี่น้องเด้อเครื่องดำไว้
เครื่องดำครับแยกลูกออกครับ
เครื่องดำเด้อ งัวแยกลูกตัวนี้สูงเมตรสี่สิบบวกบวก นี่แหละพี่น้องพี่น้องถามถามมาว่างัวโบดเป็นอย่างไรนี่แหละครับ ปลายหูดำ
เอาไปเลยเสื่องเลยครับนี่กำลังขึ้นอยู่นี่
เท้าดำ เครื่องกระดำเนาะเอ้ยเครื่องเครื่องกระดำเนาะ
ครับผม
นมกระซีน้ำรางเง่าตลอด นี่แหละบ้าซินครับเอ้ยไอไอไอบ้าบ้ามันลูกกระทบมา โบแมนโบแมนไอ้บ้าซินแท้เนาะ
ครับผม
หูบ่เกี่ยวนี่ลูกกระทบมา ย่อๆลูกย่อๆตัวละสามหมื่นเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นหนึ่งพันครับ
สามหมื่นหนึ่งพันเนาะเอาตัวแรก
ตัวตัวนี้เสื่องเลยครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้สมสมเรียบร้อยตัวนี้เนาะ
ครับผม สมกระทิงแดงได้เดือนกว่าแล้วครับ
เออ ตัวนี้ได้เดือนกว่าสมกับทิ้งแดงไว้ โอ้พี่น้องครับมันซ่อนสองตัวนี่สูงซ้ำกันเลยนะนี่ เม็ดเม็ดสี่เม็ดสี่ตัวนี้เม็ดสามสิบปานสามสิบแปดเนาะ ตัวนี้สี่สิบบวกบวกตัวโบดอ่ะ ที่สวยเลย เอา
ตัวนี้ขึ้นอยู่ครับตัวบน
ขาโบททั้งสองตัวพี่น้องเอ้ยอ่อนซ่อนเลยเนาะเราเคยมีลูกมาทั้งสองตัวนี่
ลูกตัวเดียวนี่ก็ลูกตัวเดียวครับ
ตัวยางยางละตัวเนาะ
ครับผมตัวที่สองในท้อง
เออ ตัวที่สองอยู่ในท้อง ตัวนี้ยังไม่ยังไม่ยังไม่ผสมดีตัวนี้
ครับผมเอาไปในความผสมเลยครับมาเลี้ยง
เอาไปความผสมเลยเนาะมือแรงได้เรื่องเลยเนาะ
ครับผม
งัวทางไหนล่ะไอ้งัว
ง้ออยู่จัตุครับ
จัตุ
อยู่บ้านแม่เราจัตุเหรอครับ
เออเอาถ่ายพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งรายละเอียด ผมถ่ายถ่ายให้มาได้เด้อพี่น้อง
ต่อได้ก็เลยครับ
เออ
วางไว้ต่อได้
ตัวละสามหมื่นเนาะ
สามหมื่นหนึ่งพันครับ
ครับผมแล้วที่นี่สิขอเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านนะพี่น้องใส่มาไป
ครับผม ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หกห้าเจ็ด
หกห้าเจ็ด
หนึ่งสามสองหนึ่งครับ
หนึ่งสามสองหนึ่ง โทรมาเลยพี่น้องเด้อรักชอบโทรมา เออเอา ขอบคุณได้
ครับผมต้องแน่นอนครับ
โชคดี YouTube Thailand ครับผม